บ่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรากำลังเรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ และคุณรู้สึกแบบต้องการเติมพลังนะคะ เหมือนครูนูนะคะ ก็นั่งอ่านหนังสือแล้วก็นั่งดูคลิปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็โพสต์ขายสินค้านะคะ แล้วก็ทำอะไรที่เราต้องการทำเนาะเพราะว่าแต่ละคนนะคะ ก็มีงานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นแล้วบ่ายแบบนี้นะคะ ครูนูก็จะเติมพลังด้วยDivaCoffee นะคะ ยุคโควิดนะคะ มีแต่คนกลัวโควิดเนาะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวนะคะ เรากลัวอะไร <laughs> มันก็จะ เกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ จงโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาค่ะ วันนี้นะคะ ยุคโควิดให้โลกรู้ไปเลยค่ะว่า ยุคโควิดเป็นยุคที่เรานะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สวยรวยขึ้นทุกวันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องดื่มกาแฟดีว่านะคะ เพื่อสุขภาพแล้วก็เพิ่มพลังนะคะ ยิ่งดื่ม ยิ่งสวย ยิ่งรวย ยิ่งเก่งนะคะ สวยรวยเก่งแล้วก็ดีด้วยค่ะ สุขภาพดีนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งสวยนะคะ กาแฟคอลลาเจนนะคะ เจ้าเดียวเจ้าแรกของไทยนะคะ ที่เป็น micro ground coffee ครับกาแฟ <laughs> เห็นไหมคะ shake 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 แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ คุณนูชอบดื่มมาก ปกติคุณนูเป็นคนที่ดื่มกาแฟทั่วไปนะคะ แต่พอได้ดื่มDivaCoffee แล้ว ติดใจเลยค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะ CF เข้ามาได้นะคะ ครูนู มีสินค้า พร้อมส่ง <laughs> น้ำแข็งอยู่ในปากเลยนะคะ กล่องละ 490 บาทนะคะ 1 กล่องมี 10 ซองค่ะวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบ ดื่มกาแฟแล้วรู้สึกกลัวอ้วนนะคะ กาแฟ ขอเคี้ยวน้ำแข็งก่อนเถอะ <laughs> ดื่มกาแฟแล้ว มีน้ำตาลเยอะนะคะ แล้วก็ ทุกคนผู้หญิงเราอ่ะ ต้องการกาแฟที่แบบช่วยให้แบบตัวเองอ่ะมีหุ่นที่ดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นแล้วกับ Coffee ดีว่านะคะ ช่วยคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เชื่อคุณนูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะวันนี้ CF เข้ามาได้เลยค่ะ 1 กล่อง 490 บาทนะคะ อร่อยมากขอบอกนะคะ รีบเลยค่ะ